นักเรียนหญิงซึ่งเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองมุกดาหารออกมาเปิดเผย กรณีครูโรงเรียนถูกกล่าวหากระทำชำเราลูกศิษย์ โดยบอกว่ามีพฤติกรรมลักษณะนี้มานานแล้วนะครับ แต่ว่าไม่มีใครเข้าแจ้งความเพราะอับอาย
เห็นอยู่สองคนเด้
พร้อมระบุว่าหลังทราบเรื่องก็รู้สึกสงสารรุ่นน้อง ขณะที่ครูร่วมโรงเรียนเปิดเผยว่าตกใจเมื่อทราบข่าวนะครับ พร้อมระบุครูทั้ง ห้า คนเป็นคนขยันตั้งใจทำงาน และไม่เคยมีพฤติกรรมต้องสงสัย ส่วนความคืบหน้าทางคดีผู้ถูกกล่าวหาทั้ง เจ็ด คนเข้ามอบตัวแต่ให้การปฏิเสธ ตำรวจนำตัวฝากขังผลัดแรกที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร ต่อมาญาติยื่นขอประกันตัวนะครับ วงเงินคนละ สามแสนห้าหมื่น บาท แต่ว่ายังมีอีกคนที่อยู่ระหว่างหาหลักทรัพย์ ส่วนนักเรียนหญิงนะครับ ขณะนี้อยู่ในความดูแลของบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดมุกดาหารครับ